จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
สำหรับในวันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2568 นี้ ขอเตือนพี่น้องประชาชน 15 อำเภอดังต่อไปนี้เฝ้าระวังฝนตกหนักลมกระโชกแรง จะมีอำเภอใดบ้าง มาติดตามข้อมูลกันค่ะ ก่อนอื่นมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของพายุหวู่ติ๊บกันก่อน ตอนนี้ยังคงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรง ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ 113 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางฝั่งตะวันตกของเกาะไหหลำแต่หางของพายุยังคงส่งมาถึงไทยโดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนยังคงต้องเจอกับหางของพายุและที่สำคัญคือพายุจะดึงความชื้นเข้าหาศูนย์กลางเป็นการช่วยเพิ่มความแรงให้กับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยฝั่งรับมรสุม 11 จังหวัดต้องรับมรสุมเข้าเต็มๆผลกระทบโดยภาพรวมของวันนี้เริ่มที่ 6 จังหวัดของภาคอีสานตอนบนค่ะยังคงรับหางของพายุหวู่ติ๊บเต็มๆอีกครึ่งวันจะมีฝนตกตั้งแต่กลางดึกของวันที่ 13 มิถุนายนรวมถึงเช้าตรู่ตกต่อเนื่องจนถึงราวๆ 8 โมงเช้าของวันนี้โดยเฉพาะแถวๆจังหวัดหนองคายอุดรบึงกาฬนครพนมสกลนครและมุกดาหารส่วนทางภาคตะวันออกจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในวันนี้เพราะพายุหวู่ติ๊บดึงกระแสลมและความชื้นเข้าหาศูนย์กลางของพายุมีผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทวีกำลังแรงขึ้นฝนจะเริ่มตกตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงจะเริ่มตกเช้าสุดในจังหวัดตราดฝนจะไล่มาที่จันทบุรีระยองชลบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนบุรีแล้วมาสุดที่นครนายกในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงค่ะทางภาคเหนือต้องเฝ้าระวัง 7 จังหวัดเพราะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทวีกำลังแรงขึ้นทำให้เกิดฝนตกหนักโดยจะเริ่มตกที่จังหวัดตากในช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้าฝนจะไล่ขึ้นไปทางจังหวัดสุโขทัยจังหวัดแพร่ลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแล้วไปสุดที่จังหวัดลำปางค่ะในช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นโดยจุดที่หนักที่สุดคือจังหวัดตากต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยค่ะสำหรับในภาคกลางฝั่งตะวันตกจะมีฝนช่วง 10 โมงเช้าที่จังหวัดกำแพงเพชรกาญจนบุรีราชบุรีและเพชรบุรีโดยเฉพาะอำเภอที่ติดชายแดนต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยนะคะสำหรับภาคกลางบริเวณกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงฝนจะเริ่มตกในช่วงใกล้เที่ยงจนถึงบ่าย 3 โมงกว่าๆค่ะสำหรับภาคใต้หนักที่สุดในวันนี้จะอยู่แถวๆฝั่งรับมรสุมโดยเฉพาะจังหวัดระนองชุมพรและประจวบคีรีขันธ์นั่นเองค่ะและถ้าทุกท่านอยากทราบว่าบ้านของท่านฝนตกหนักวันไหนให้พิมพ์ชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอมาได้เลยค่ะเราจะมีทีมงานช่วยดูให้ฟรี 10 ท่านแรกสำหรับวันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2568 นี้ขอเตือนพี่น้องประชาชนทั้งหมด 15 อำเภอต่อไปนี้เฝ้าระวังฝนตกหนักลมกระโชกแรงจะมีอำเภอใดบ้างมาติดตามข้อมูลกันค่ะสำหรับฝนตกหนักฝนแรงที่สุดในวันนี้อันดับที่ 1 อยู่ที่ภาคตะวันออกภาคเหนือปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่ 19 มิลลิเมตรเริ่มตั้งแต่ภาคตะวันออกค่ะหนักสุดทั้งหมด 3 จังหวัดในช่วงเวลา 7 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเช้าไล่ตั้งแต่จังหวัดจันทบุรีหนักสุด 2 อำเภอได้แก่อำเภอเขาคิชกูฏและอำเภอท่าใหม่ รองลงมาค่ะในพื้นที่ของอำเภอนายายอามอำเภอมะขามอำเภอขลุงอำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอแหลมสิงห์สำหรับจังหวัดตราดหนักที่สุดที่อำเภอเขาสมิงอำเภอเมืองตราดอำเภอแหลมงอบอำเภอเกาะช้างอำเภอคลองใหญ่อำเภอเกาะกูดและที่จังหวัดระยองหนักที่สุดที่อำเภอแกลงค่ะสำหรับภาคเหนือมี1จังหวัดที่หนักที่สุดค่ะคือจังหวัดตากหนักที่สุดที่อำเภออุ้มผางนั่นเองค่ะไปดูกันต่อที่อันดับที่2อยู่ที่ภาคตะวันออกภาคเหนือและภาคกลางปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่19มิลลิเมตรเริ่มที่ภาคตะวันออกมี6จังหวัดฝนตกหนักในช่วงบ่ายโมงจนถึง4โมงเย็นค่ะเริ่มที่จังหวัดปราจีนบุรีหนักสุดมี2อำเภอที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีอำเภอประจันตคามและพื้นที่รองลงมาที่อำเภอบ้านสร้างอำเภอศรีมโหสถอำเภอศรีมหาโพธิ์และอำเภอกบินบุรีส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะฝนหนักสุดที่อำเภอราชสารอำเภอพนมสารคามและอำเภอสนามชัยเขตและที่จังหวัดชลบุรีค่ะหนักที่สุดที่อำเภอบ่อทองไปต่อที่จังหวัดสระแก้วค่ะมีฝนหนักสุดที่อำเภอเมืองสระแก้วและที่จังหวัดนครนายกหนักที่สุดที่อำเภอปากพลีอำเภอเมืองนครนายกและอำเภอบ้านนานั่นเองค่ะสำหรับภาคกลางมี6จังหวัดที่หนักที่สุดค่ะในช่วงเวลาบ่ายโมงจนถึง4โมงเย็นเริ่มที่จังหวัดปทุมธานีหนักที่สุดที่อำเภอหนองเสืออำเภอคลองหลวงอำเภอสามโคกอำเภอลาดหลุมแก้วและที่จังหวัดนนทบุรีหนักที่สุดที่อำเภอบางบัวทองอำเภอเมืองนนทบุรีอำเภอบางกรวยและอำเภอบางใหญ่ค่ะสำหรับที่จังหวัดสระบุรีค่ะหนักที่สุดที่อำเภอวิหารแดงและอำเภอหนองแค อำเภอหนองแซงอำเภอเมืองสระบุรีอำเภอแก่งคอยอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอเสาไห้อำเภอบ้านหมออำเภอดอนผุดอำเภอหนองโดนและอำเภอพระพุทธบาทไปดูตอนที่จังหวัดอ่างทองค่ะหนักที่สุดที่อำเภอปากโมกอำเภอเมืองอ่างทองอำเภอไชโยและอำเภอโพธิ์ทองส่วนที่จังหวัดลพบุรีค่ะหนักที่สุดที่อำเภอเมืองลพบุรีไปดูกันต่อที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมีฝนเล็กน้อยปานกลางถือว่าตกทั่วทั้งจังหวัดค่ะไปดูกันต่อที่ภาคเหนือมีฝนตกหนักใน 6 จังหวัดดังต่อไปนี้ในช่วงเวลาบ่ายโมงจนถึง4โมงเย็นไล่ตั้งแต่จังหวัดพิษณุโลกค่ะหนักที่สุดที่อำเภอวัดโบสถ์และไปต่อที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะหนักที่สุดที่อำเภอพิชัยอำเภอทองแสงขันและอำเภอเมืองอุตรดิตถ์และอำเภอลับแลค่ะส่วนที่จังหวัดสุโขทัยหนักที่สุดที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมและที่อำเภอศรีสัชนาลัยนั่นเองค่ะและในพื้นที่ของจังหวัดลำปางหนักที่สุดที่อำเภอเถินอำเภอสบปราบอำเภอเกาะคาและอำเภอแม่ทะและที่จังหวัดพะเยาหนักที่สุดที่อำเภอปงและอำเภอเชียงคำส่วนจังหวัดน่านหนักที่สุดค่ะที่อำเภอวังผาและอำเภอปัวไปดูกันต่อที่ภาคอีสานหนักที่สุดมี5อำเภอฝนตกหนักในช่วงเวลาบ่ายโมงจนถึง4โมงเย็นค่ะเริ่มตั้งแต่จังหวัดหนองคายหนักที่สุดที่อำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอโพตากอำเภอท่าบ่ออำเภอสักไครและที่จังหวัดอุดรธานีค่ะหนักที่สุดที่อำเภอบ้านผืออำเภอกุดจับและอำเภอเมืองอุดรธานีส่วนที่จังหวัดหนองบัวลำพูหนักที่สุดที่อำเภอสุวรรณคูหาอำเภอนากลางและที่จังหวัดเลยหนักที่สุดที่อำเภอปากชมไปดูกันต่อที่อันดับที่3อยู่ที่ภาคกลางภาคเหนือปริมาณน้ำฝนที่วัดได้สูงสุดอยู่ที่11มิลลิเมตรเริ่มที่ภาคกลางมี6จังหวัดดังต่อไปนี้ฝนตกหนักในช่วงเวลา6โมงเย็นจนถึง3ทุ่มเริ่มที่จังหวัดลพบุรีหนักที่สุดที่อำเภอเมืองลพบุรีอำเภอชัยบาดาลอำเภอสะโบดอำเภอโคกเจริญไปดูต่อที่จังหวัดสระบุรีมีฝนหนักสุดที่อำเภอพระพุทธบาทอำเภอหนองโดนและที่จังหวัดนครสวรรค์หนักที่สุดที่อำเภอไผ่สาลีอำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอก้าวเลี้ยวอำเภอบรรพตพิสัย ไปดูกันต่อที่ภาคเหนือค่ะ มีฝนตกหนักในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้แก่อำเภอศรีเทพอำเภอวิเชียรบุรีอำเภอบึงสามพันอำเภอชนแดนสำหรับจังหวัดพิษณุโลกค่ะมีฝนตกหนักที่สุดในอำเภอบางกระทุ่มอำเภอเมืองพิษณุโลกอำเภอบางระกำและจังหวัดกำแพงเพชรหนักที่สุดที่อำเภอลานกระบือไปติดตามข้อมูลกันต่อในวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ค่ะช่วงเวลาที่ตกหนักที่สุดนี่คือคัดมานะคะในช่วง 4 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะตกหนักในพื้นที่ที่เป็นสีชมพูเริ่มที่ภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่อำเภอปายจังหวัดน่านที่อำเภอเชียงกลางและที่จังหวัดลำปางที่อำเภอเมืองลำปางอำเภอแม่เมาะจังหวัดแพร่ที่อำเภอลองอำเภอสูงเม่นอำเภอเด่นชัยไปต่อที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะมีฝนหนักสุดที่อำเภอท่าปลาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์อำเภอทองแสงขันส่วนที่จังหวัดตากหนักที่สุดที่อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภออุ้มผางอำเภอวังเจ้าอำเภอเมืองตากอำเภอบ้านตากและอำเภอแม่ระมาดค่ะไปดูกันต่อที่จังหวัดพิจิตรมีฝนหนักสุดที่อำเภอวชิรบารมีอำเภอสามงามอำเภอโพประทับช้างและที่จังหวัดสุโขทัยหนักสุดที่อำเภอบ้านด่านลานหอยอำเภอคีรีมาศและที่จังหวัดกำแพงเพชรถือว่ามีฝนตกทั่วทั้งจังหวัดค่ะไปดูกันต่อที่ภาคอีสานเริ่มที่จังหวัดหนองคายมีฝนตกหนักที่อำเภอรัตนวาปีอำเภอเฝ้าไร่อำเภอโพนพิสัยและที่จังหวัดอุดรธานีมีฝนตกหนักที่อำเภอสร้างคอมอำเภอบ้านดุงอำเภอทุ่งฝนอำเภอพิบูลรักษ์อำเภอเพนไปไล่ต่อที่จังหวัดสกลนครมีฝนหนักสุดที่อำเภอบ้านม่วงอำเภอคำตากล้าอำเภออากาศอำนวยอำเภอวานอนนิวาสอำเภอเจริญศิลป์อำเภอพังโคนและอำเภอสว่างแดนดินและที่จังหวัดนครพนมมีฝนหนักสุดที่อำเภอนาถมอำเภอบ้านแพงอำเภอท่าอุเทนอำเภอศรีสงครามอำเภอโพนสวรรค์และที่จังหวัดบึงกาฬถือว่ามีฝนตกครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดค่ะไปดูต่อที่ภาคกลางมีฝนหนักในจังหวัดสระบุรีในอำเภอแก่งคอยอำเภอเมืองสระบุรีอำเภอเสาไห้อำเภอหนองแซงอำเภอหนองแคอำเภอวิหารแดงไปดูต่อที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมีฝนหนักสุดที่อำเภอวังน้อยอำเภออุทัยอำเภอภาชีและอำเภอนครหลวงและที่จังหวัดปทุมธานีมีฝนหนักสุดที่อำเภอหนองเสืออำเภอคลองหลวงและที่ภาคตะวันออกค่ะไล่ตั้งแต่จังหวัดนครนายกที่อำเภอเมืองนครนายกอำเภอบ้านนาอำเภอองครักษ์อำเภอปากพลีไปดูต่อที่จังหวัดปราจีนบุรีมีฝนหนักสุดที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีอำเภอประจันตคามอำเภอศรีมโหสถอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอกบินบุรีและที่จังหวัดระยองมีฝนหนักสุดที่อำเภอเขาชะเมาค่ะในส่วนของข้อมูลปริมาณฝนสะสม 14 วันให้ท่านดูจากภาพพื้นที่ต้องเฝ้าระวังไล่ตั้งแต่ในส่วนของภาคอีสานค่ะอีสานตอนบนแล้วก็อีสานฝั่งตะวันออกหนักๆมากเลยนะคะเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากพายุหวูติ๊บนั่นเองค่ะบึงกาฬนครพนมหนองคายสกลนครนะคะมุกดาหารนี่ต้องเฝ้าระวังฝนสะสม 500 มิลลิเมตรเกิดน้ำท่วมฉับพลันกันได้ค่ะแล้วก็มีจังหวัดอื่นๆนะคะอุดรกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีต้องรับเต็มๆเลยนะคะพื้นที่สีม่วงสีขาวสีเทานี้ค่อนข้างจะหนักหน่วงเลยทีเดียวแล้วก็พื้นที่สีแดงๆก็ไม่น้อยหน้าค่ะพื้นที่สีแดงนะคะระวังน้ำในส่วนตรงนี้นะคะประมาณ 25-150 มิลลิเมตรค่ะสำหรับในภาคเหนือค่ะเฝ้าระวังนะคะในส่วนของจังหวัดเชียงราย จังหวัดน่านค่ะแม่ฮ่องสอน จังหวัดตากนะคะกำแพงเพชรอุทัยธานี จังหวัดพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะคะพื้นที่สีม่วงเข้มๆแบบนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษและไปดูต่อนะคะน่าเป็นห่วงเหมือนกันค่ะในส่วนของภาคตะวันออกจังหวัดตราดจันทบุรีค่ะค่อนข้างจะเป็นสีเทาสีขาวเลยนะคะฝนสะสมแตะ 400-500 เลยทีเดียวค่ะแล้วก็มีจังหวัดระยองฉะเชิงเทราชลบุรีสระแก้วปราจีนนครนายกนะคะสำหรับภาคตะวันออกโดนทุกจังหวัดเลยทีเดียวค่ะสำหรับภาคกลางนะคะพื้นที่หลายพื้นที่เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะสระบุรีลพบุรีค่ะแล้วก็บางส่วนของจังหวัดปทุมธานีกับพระนครศรีอยุธยานะคะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษสำหรับภาคใต้ค่ะพังงาระนองชุมพรสุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่นะคะเป็นพื้นที่รับมรสุมต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเช่นกันค่ะขอให้พี่น้องประชาชนพื้นที่เสี่ยงภัยอันตรายจากฝนที่เพิ่มขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มควรหลีกเลี่ยงการเดินทางบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันโดยการปรับปรุงระบบทางระบายน้ำในแปลงเพาะปลูกเพื่อลดผลกระทบและความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากทุกท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของเราสำหรับวันนี้ต้องลาและอย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตทันเหตุการณ์ที่
จุดจูพยากรณ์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 